สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะ เป็นวันพฤหัสนะคะแหม่มบอกก่อนนะว่าฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์ใช้ส่วนตัวนะคะ ลูกค้าแหม่มมีรถมานำเสนอนะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะอีโคคาร์นะคะ เป็น Toyota Yaris ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ลูกค้าไมล์อยู่แค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนต่อเดือนประมาณ หกพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถมือเดียวนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะสำหรับนะคะ เอฟ ซี นะคะของเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าก็นี่เลยนะคะแหม่มนะมีตัวเลือกนะคะมาให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสำหรับยาริสคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดค่ะสำหรับภายในแล้วก็ภายนอกนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะสเกิร์ตข้างหน้าติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้รถสวยค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนนะคะ เรามาดูกันต่อเลยในส่วนของไฟค่ะ ไฟคันนี้ค่ะจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าและยังไม่พอค่ะลูกค้ายังได้ไฟตัดหมอกมาให้อีกด้วยนะคะ รายละเอียดบอกเลยว่ารถสวยทั้งคันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางค่ะ ยางคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ก็จะได้ยางในส่วนของยางนะคะ ลูกค้าปีใหม่เลยนะคะ ลูกค้าและนี่เลยนะคะและเป็นแม็กนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆของเขานะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟค่ะอยู่ข้างนี่เลยนะคะ ข้างรถคันนี้เนาะค่ะ กระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของฟิล์มค่ะติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมนี่กันสาดเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ที่จับค่ะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ รายละเอียดมาบอกเลยว่ารถสวยทุกคันนะคะ ลูกค้า ซูมอีกนิดนึงนะคะ ในยางหลังเหมือนกันเลยนะคะ ดอกยางจังเต็มๆอยู่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า รายละเอียดบอกเลยว่ารถสวยทั้งคันแน่นอนนะคะ ลูกค้า เรามาดูกันต่อนิดนึงค่ะ ลูกค้าในส่วนของไฟท้ายค่ะ จะได้ไฟ แอล อี ดี ค่ะ ลูกค้าและยังไม่พอนะคะ ยังได้ไฟทับทิมด้วยนะคะ ไฟและนะคะลืมเลยนะคะ ในส่วนของอ่าเซ็นเซอร์มีให้เราด้วย สอง จุดนะคะ ตามสัญลักษณ์ของ Yaris ตัว E นะคะสำหรับรถคันนี้ติดฟิล์มให้รอบคันติดสเกิร์ตมาให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงค่ะว่า อ่าในส่วนของ Yaris นะให้อุปกรณ์อะไรเรามาบ้างนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลูกค้าสังเกตเลยเนาะทุกตัวไม่ขยับแน่นอนนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่ารถคันนี้ให้อะไรเราบ้างนะคะ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างจะกว้างนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะ ในส่วนของยางอะไหล่ค่ะยางอะไหล่นี่ยังอยู่เขาเรียกว่าอะไรยางดอกยางยังเต็มๆยังไม่เคยลงพื้นค่ะนี่จะเป็นถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ อยู่ให้ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของน้ำมันนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ในส่วนของน้ำมันเติมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะคะ รองรับ อี ยี่สิบ แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้รายละเอียดรถสวยมากๆเลย ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ บอกเลยนะคะ ทั้งคันนะคะ รถสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยคันนี้เหมือนกันนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะติดอยู่ทางด้านข้างซ้ายนะคะ ลูกค้ารถนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าใครนะคะรับรถไปนะมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนี่เราสามารถเรารับซื้อคืนแน่นอนนะคะสำหรับรถเราการันตีในเรื่องคุณภาพแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะพามาดูรายละเอียดค่ะลูกค้าภายในรถกันบ้างค่ะตามมาได้เลยค่ะ มาขออนุญาตเปิดรถนิดนึงนะคะ ภายในของเขาค่ะลูกค้าจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนี่น็อตของเขาไม่ขยับเลยนะคะ ทุกตัวยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าและนะคะนี่ นี่นะคะ สวยจริงๆนะคะ มีสัญลักษณ์ของยาริสด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะ เบาะคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายแดงนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยคันนี้ค่ะ ยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่นะคะ ลูกค้า แม่บอกกันเลยว่ากลิ่นแบบไอความใหม่ยังอยู่อ่ะหอมด้วยรถคันนี้ลูกค้า นะคะ นี่เลยแอร์จะเป็นแอร์อ่าอนาล็อกแอร์หมุนอยู่อ่ะนะคะ ลูกค้าในส่วนของเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้า ซี ดี ยู เอส บี ฟังสบายๆเลยนะคะคอนโซลนะคะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ลูกค้าแอร์แบ็กคู่หน้าหายห่วงแน่นอนยังถุงพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ลูกค้าสวยจริงๆ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะ ห้องผู้โดยสารคันนี้นะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะ ภายในของเขานะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ ภายในของคันนี้สะอาดเลยนะคะ และมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะเดี๋ยวแบบซูมให้ดูนิดนึงนะคะ นี่ค่ะผ้ายางนะคะ มีให้พร้อมเลยนะคะกลิ่นก็แบบเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นไอความใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้ากลิ่นหอมด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสวยจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตทุกตัวไม่ขยับนะคะ ลูกค้า ทุกตัวเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆโรงงานทั้งคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มให้ดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ตามแหม่มมาได้เลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ค่ะ ลูกค้าแห้งสนิทเลยนะคะ น้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูในส่วนของนะคะน็อตทุกตัวนิดนึงนะคะน็อตของเขาทุกตัวนี้ไม่ขยับเลยนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งคันนะคะมอกยังอยู่ครบเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆรถโรงงานรถโรงงานเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลูกค้าให้ดูเลยเม็ดอาร์ตของเขานะยังอยู่นะคะ ครบเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับรถของเราเราการันตีได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ารถสวยทุกคันคัดทุกคันแน่นอนนะคะ มั่นใจในเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพัน นะคะสิบสี่ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไมล์อยู่แค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ ลูกค้าก็สามารถซื้อคันนี้ได้แล้วนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้น ขอโทษค่ะ สองจุดหกเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้าและนะคะลูกค้ารถคันนี้นะคะ อนุมัติ S Fast ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับลูกค้าประวัติดีนะคะ ลูกค้ารับรถภายในหนึ่งชั่วโมงได้เลยค่ะไฟแนนซ์นะคะอยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะ ลูกค้าเตรียมเอกสารให้พร้อมอยู่ที่บ้านเลยนะคะ และใครที่มาออกรถกับแหม่มในช่วงเดือนนี้นะคะสำหรับเฉพาะเดือนนี้นะคะลูกค้ามีโปรโมชั่นแถมประกันเครื่องเกียร์นาน หก เดือนค่ะ ฟรีบริการฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปีค่ะ น้ำมัน หนึ่งพัน บาทค่ะ และนะคะลูกค้าลดค่าดำเนินการให้ด้วย หนึ่งหมื่น นะคะลูกค้าสำหรับนะคะใครนะคะที่มาซื้อรถกับแหม่มเท่านั้นนะคะ เบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ เบอร์แหม่มนะคะ ย้ำนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ ลูกค้า ใครที่ดูคลิปนี้รีบเลยนะคะ ลูกค้าบริษัทเปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเลยนะคะ สามารถมา test ได้ได้ทุกคันนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ และพบกับแหม่มนะคะในคลิปต่อไปได้เลยว่าแหม่มจะมีรถอะไรมานำเสนอลูกค้านะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลย สวัสดีค่ะ